วันนี้เราจะผัดถั่วฝักยาวครับ ตอนนี้ลวกถั่วฝักยาวประมาณ สักครู่หนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ตักออกแล้วนะ ตักออกใส่น้ำเย็น ไม่มีน้ำเย็น ลวกเสร็จแล้วครับ แล้วก็เอาไป นอกน้ำเย็นสักแป๊บหนึ่งนะ สีจะได้สวย ก็ใส่1ช้อนพูน 1ช้อน 2ช้อนนะ เดี๋ยวว่า ไฟแรงไปหรือเปล่า ไฟไม่ต้องแรงนะครับ หมูแค่นี้ก็ประมาณสัก2ช้อนนะครับ พริกแกงให้หอมนะ ให้สุกนะครับ ดูแล้ว2ช้อนพูนนี่พอหรือเปล่า เครื่องหอมนะครับ ทีนี้เราใส่หมูลงไป ผัดครับ แล้วก็ใส่ถั่วครับใส่ถั่วลงไปนะ เดี๋ยวปรุงรสด้วยน้ำปลาหน่อยครับ น้ำปลา 1 ช้อนนะ ตอนนี้เร่งไฟหน่อย เร่งไฟก่อนนะ น้ำปลา ผงปรุงรส ใส่ผงปรุงรสลงไปบ้างครับ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะ โอเค ผงปรุงรส น้ำตาล ใส่น้ำตาลไปหน่อยครับ กลมกล่อมนะ น้ำปลานี่นะครับ ใส่น้ำไปหน่อยครับ น้ำมันแห้งไปหน่อย แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดลงไปหน่อย ให้กลิ่นหอมๆ ใบมะกรูด ชิมรสดูครับ ชิมรสดู อร่อยหรือยังเอ่ย ได้แล้ว เสร็จพอดี ปิดไฟครับ น้ำปลา 1 ช้อนพอ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะตักได้เลยครับ ถั่วฝักยาวผัดหมูกรอบนะครับ ตักเสิร์ฟได้ หมูกรอบซื้อมาครับไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่นะ ถนัดก็จะใส่หมูสามชั้นนะอร่อย แต่บางคนไม่ชอบนะครับ โอเค